สวัสดีครับ ช่องบ่าวโจอีสานพาม่วนครับ บรรยากาศหลังฝนตกเมื่อคืนครับพี่น้อง ตกแห้งพอประมาณนะครับ มาหน้าครับมาเอาปุ๋ยใส่ทุเรียนก็สิมีน้ำขังแหน่พอชุ่มๆอยู่ครับ ครับ ปุ๋ย ตัดหญ้าแล้วเมื่อวานนี่ครับก็สิสะอาดขึ้นแหน่จักหน่อยหนึ่งเหลือบ่กี่ต้นนะครับ เหลือสิบกว่าต้นบ่ได้ดูแลเอาก็ตายหมดใส่ก็สิใส่ห่างๆโคนต้นครับ ต้นละประมาณสองกำมือ ใส่หลายก็บ่ได้ครับ โอ้หญ้าหลายครับ ปลูกต้นคูครับ หมอนทอง เป็นปุ๋ยเคมีชีวภาพครับ สูตรสิบสองสามสาม แตกยอดหลายครับ เหลือฝั่งนี้นะครับ ยังบ่ได้ตัดหญ้า ฝั่งนี้ บ่เหลือแล้วครับ ทุเรียนกับ ฝรั่ง รกแรงครับ เงาะนี่ก็สิเหลือสองต้นเองครับ ตายหมด บ่ค่อยได้ มาหด เรียบร้อยครับ บัดนี้ก็สิรด ฝนตกอยู่ก็สิรดจักประมาณสี่ห้านาทีนี่ครับ ก็ ได้ล้างปุ๋ยลง ครับพี่น้องครับ เริ่มรดทุเรียนแล้วครับ สปริงเกอร์จะเป็นสปริงเกอร์หัวผู้แบบนี้ครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe ช่องบ่าวโจอีสานพาม่วนนำเด้อพี่น้อง